โอเฮโร่ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยในเกม Roblox Map Doors กันอีกแล้วอีกแล้วไม่เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกโอเคตอนนี้ก็ต้องรอเฮ้ยเอ้าโอเคเราไปเริ่มกันเลย อ่า โอเค แล้ว ตึง ตึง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  ตึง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  โอเคถึงเวลา speedrun แล้วทุกคน โอเค let's go let's go โอเคโอเคนะขอปรับเสียงแป๊บปิด นั่นแหละ พัดลม I hate you พอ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  พอนะ โอเคตอนนี้มีเสียงพัดลมแล้ว ฮ่าฮ่าโอ้ โอ้โอเคแค่ loading แสงมันมาเฉย จริงๆถ้ามีเครื่องนี้มันก็ได้นะแต่มันไม่มีแอปโหลดคลิปอะแล้วก็แอปตัดต่อแต่ก็ช่างมันเถอะ โอเคตอนนี้เราก็ ถึงตอนนี้แล้ว ซึ่งมันก็ดีมั้ง มั้งมั้ง นั่นแหละ โอเค โฮโห โฮโหแกทำอะไรฉันไม่ได้เสียงพัดลมโฮโห จริงๆถ้าแบบ ไม่หาที่กำบังก็คงจะได้ยินเสียงไปแล้วอะ แต่ตอนนี้หาที่กำบัง โฮโห แก เราด้วยดีเฮ้ย โหไม่ speed แล้วหรอก ไม่หาของ speedrun อย่างเดียว เข้าใจไหมแกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาหาไฟแช็ก ค่อยหาในห้องนี้มันมีแล้วกันนะ ห้องนั่นแหละเออนั่นแหละ โอ้โคตรมืดเลย อะไรวะเนี่ย โอ้โหโห เออขอย้ำก่อนนะว่านี่ขอเตือนกันนะนี่มันคือการพากย์เสียง ทีหลังเพราะเวลาอัดคลิปมันอัดมันเปิดเสียงไม่ได้ คือมันโทรไงแล้วมันเปิดในสองอันพร้อมกันไม่ได้ โอเคภารกิจหาคันโยก อืมโหโหหาไม่เจอ กันแย่มาก โอ้ เมื่อกี้เสียงสูง อะไร เย้เพื่อนเจอแล้ว นั่นมันอีพิกมาก โอเค เราไปกันเถอะเพื่อนถึงเวลา ใส่ อ๋อเออไม่ใช่ เอ้ยลัชมาเฮ้ยเยโอ้ my god โอเคโอ ฮ่าฮ่ามันมาแล้ว ฮ่าโหโอเครอด ไม่ใช่ตอนนั้นนะ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะตอนที่มันจะมาซ้ำๆอ่ะหลายๆรอบอ่ะ นั่นแหละยาไดรัส นั่นนะ บีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ตื้อตื้อไม่ใช่ โฮโห ตื้อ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 ไม่ใช่หยุดเอาเพลงบีมา เฮ้ยเราด้วย ที่จะที่จะหาของมาหาที่จะสปีดแล้วก็ไปก่อนเลยนะ ตึง ตึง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  เอ่อคืออันนี้คือการพากย์เสียงทีหลังแต่จะทำให้มันเหมือนกัน พากย์เสียงในคลิปเลยแล้วกันนะ นั่นแหละ แต่ถ้าพากย์เสียงในคลิปมันจะเน่าเนี่ย เฮ้ยมาดิรออะไรอ่ะ โอ้โห puzzle อีกแล้วเยี่ยมมากเลย โอเคแล้วไงต่อ โอเค ฮ่าฮ่าโอ้ห้องมืด ไอ้ปิกาบูแกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาในห้องนี้ รับเบิ้ลห้องมืดเลยเหรอโอ้โห แป๊บหนึ่งเช็คก่อนมีปิกาบูไหม โอเคมีปิกาบูนะ โอเคเพื่อนถึงเวลาไปละ โอ้โห โหโหซ่อนแบบ แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเจ้าลัชแกน่ะตายไปนานแล้วอ่ะนี่ เดี๋ยวโอ้ไม่กินออกมาได้ไงเดี๋ยวนี่คลิปนะ ฮะต้องอัพโหลดคลิปนานแน่เลย โหโห หาแบบ เจอเหรอโอเค อืมเจอแล้วจริงด้วยโหโห โหโหแสง loading ดีที่เออตอนกำลังพากย์เสียงไม่ได้ใส่หูฟังเพราะว่า ถ้าพากย์เสียงถ้าใส่หูฟังแล้วเสียงเวลาพูดแล้วมันใส่ไมค์มันจะได้ยินโคตรน้อยแบบ แบบ แบบนั้นนะเสียงพัดลมดังกว่าเออนั่นแหละ อืม เออ อะ ตึง ตึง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  โอเคห้องนี้ไม่ต้องหากุญแจไปเลย ตึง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  ตึงโอเคห้องนี้หากุญแจนี่ห้องนี้แหละที่จะหา ไฟแช็ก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 ฮะ เอาเจอกุญแจแล้วเหรอ ไม่ใช่ อ๋อที่ไขกุญแจ นั่นก็คือหาแต่หรือซื้อมาวะนะไม่รู้อะ โฮโหห้องมืด โฮโหไอหมอนี่อีกแล้ว ฮึ เอ๊ะเมื่อกี้โอ้ปิกาบูไม่อู โอ้ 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 my god โอ้ โหโห แกน่ะ ไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตรอด จะเป็นกระบูแล้วฉันเจอแกฉันจะบีบคอแกเดี๋ยวนะแกมีคอนี่มาเฮ้อ แล้วบีบหัวแกระเบิดตายถ้าเป็นอย่างนั้นคลิปติดเหลืองนี่เชื่อไหม โหโห โอ้นี่มันดวงตาของตัวซีกหวัดดีหวัดดี โหโห โอเคไฟกระพริบในห้องที่มันมีดวง ในดวงตา ก็นับว่าไม่มีไอตัวนั้นทุกคน โหโหมาอีกแล้วโหโห โอเค โอเค โหห้องนี้อีกแล้ว ห้อง สองทาง จริงๆถ้ามันออกไปนั้นนอกกระจกได้ก็ จริงๆถ้าตัวละครมันฉลาดตรงเนี้ยแบบพังกระจกลงไปเลยอ่ะแบบ อืม อ้า ซีแกคิดว่าแกฆ่าฉันได้งั้นเหรอทุกคนให้วิ่งตามแสงไฟไปนะแสงสีฟ้าที่ต้องใส่ออฟตัดเดี๋ยวเอาตรงนั้นได้ไงไม่อย่าพูดแต่ติดลิขสิทธิ์ อืมนั่นแหละ ทางไหนวะด้านหลังนะเออ ทางไหนทางนี้เออซีกซีก โหเมื่อกี้ อ้าวิ่งอยู่ทางไม่ยาโอ้ โอ้ โอ้นั่นแย่มาก มันแย่โคตรๆเลยตอนตายเจอซีกเนี่ยคือใครที่ไม่เออนั่นแหละคือใครที่ไม่เคยเล่นอาจจะไม่รู้สึกเลยนะว่ามันแบบเออพี่พี่ทำไมพี่ตายแล้วพี่รู้สึกหัวร้อนไม่ได้อันนี้ไม่ได้หัวร้อนนี่เสียดายคือ เวลามันกว่าจะเจอโคตรนานอะประมาณห้าสี่สิบนาทีอะมันขึ้นอยู่กับด่านด้วย แล้วคือบางครั้งอะมันตายก่อนถึงด้วยนะ โอ้มันแย่มาก โอ้โห มันเป็นอะไรที่แย่สุดไปเลยสำหรับการโดนไอซีก ไอซีกดวงตา oil phobia โรคกลัวน้ำมันน่ะฆ่าตายอ่ะเออ โดนน้ำมันฆ่าตายอ่ะ <laughs> จริงโดนน้ำมันโดนน้ำมันก้อนฆ่าตายอ่ะ จริงๆถ้าเป็นน้ำมันจริงแล้วก็ไฟแช็กปาใส่มันได้เลยเพราะเราก็มีไฟแช็กเหมือนกันนะ แล้วก็ได้ good ending นะฮะโอ้ไปใจ ฮะนี่มัน โอ้โหไม่เคยมาถึงตรงนี้มาก่อนแล้วก็ไม่เคยเห็นฉากนี้ด้วยแล้วก็ตายจริงด้วยนะ โหโห เยียบมือสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็คือห้ามส่งเสียงมันแต่นิดเดียวถ้าหามันเข้ามาใกล้โคตรโคตรอ่ะให้หาตู้เลยเพราะมันจะได้ยินเสียงหัวใจเราด้วยหัวใจเต้นอ่ะ <sighs> คือมันน่ากลัวตรงที่มันได้ยินเสียงหัวใจเต้นด้วยไง คือถ้าแบบเขาใกล้ปุ๊บโหโหไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะได้ยินแต่เสียงเดินอ่ะคือนั้นก็ดีไปดีแบบดีมากๆเลยนะอันนี้มันคือมันได้ยินเสียงหัวเสียงหัวใจเต้นด้วยไง โอ้เขาตู้เลยเหรอ โอ้โห เอ้ยเห็นดวงตาอโมงบุส ซัสมาก ตึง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 ไม่ใช่ โหโหใช่ไหมว่าหนังต้องตายแน่เลย เพราะมันเล่นยากด้วยอ่ะแล้วมันก็หายากด้วยรหัสอะ <sighs> คือไม่รู้ว่ารหัสมันซ้ำกันหรือเปล่าถ้ามันซ้ำกันป่านนี้ก็คงใส่ใส่แบบอันนั้นไปแล้วอะแต่รหัสไม่รู้ว่ามันจะสุ่มหรือเปล่า เฮ้ยออกมาได้แล้วเฮ้ยออกมาออกมาไม่มีแล้วออกมาแต่ก็ต้องรอดู เออนั่นแหละ โหโหนั่นแย่มาก ฮึฮึ ฮ่าฮ่าเฮ้ยเดี๋ยวมันแปลงร่างได้ไงจากโฮโหเป็นฮ่าฮ่า เอ้ย ติดตรงนี้เลยไม่กล้าไปขนาดนั้นเลย ใช่แล้ว ฮ่านั่นแหละ ไปถึงซามูไร เอ็กซ์ เลยนะ จะกลัวสัตว์ประหลาดตาบอด ตาบอดพิการทางสมองอย่างนี้ไม่ได้นะ อ่านั่นแหละ โหโห โหไม่กล้าออกไปจริงดิ ฮ่า เยี่ยมอ่ะ โอ้ขึ้นบันไดโอ้ มันขึ้นบันไดไปแล้ว ไหน น้องโน่นน้องโน่นน่ะนะ น้ำมนต์น่ะนะไหน ขวาขวาหลังหลังหลัง อ่าไม่ฟังกันเลย แต่ทำไมพูดไปตอนนี้ก็ไม่ประโยชน์เลยแหละเพราะมันเป็นการพากย์เสียงทีหลัง มันแย่ เฮ้ยเจอรหัสแล้วหนึ่งตัว โอ้นั่นดีมากเลย โอเคเพื่อนเราก็ต้องหารหัสอีกมากมายอะไรเลย แต่ก็ต้องระวังด้วยเพราะว่ามันจะโอ้โอ้อา ฮ่า โห โอ้ ตายเลยเหรอ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้ก็ต้องไปกันแล้วโฮโห ละแปว